สวัสดีค่ะ พบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน IT 24 ชั่วโมงกันค่ะ ประเทศไทยในขณะนี้มี 3G ใช้ในกรุงเทพแล้วก็ตามจังหวัดใหญ่ ๆ แต่ก็ไม่เปิดบริการทั่วประเทศสักที ต่างจังหวัดที่อยากใช้ 3G ก็คงต้องรอกันไปก่อนนะคะ แต่ว่าในขณะที่ 3G ยังเปิดไม่เต็มรูปแบบนี้ สงคราม Wi-Fi ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในปีนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าความแตกต่างระหว่าง Wi-Fi กับ 3G นั้นต่างกันอย่างไรสำหรับ Wi-Fi นั้นก็คือบริการอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือมือถือที่รองรับสัญญาณ Wi-Fi เชื่อมต่อเข้ากับตัวส่งสัญญาณประเภท Access Point ทั้งผ่าน Wi-Fi Router ภายในบ้านหรือตามจุดต่างๆ ตามห้างสรรพสินค้า หรืออาคารต่างๆ ที่เราก็มักจะเรียกกันว่า Hotspot หรือว่าจุดให้บริการ Wi-Fi นั่นเองค่ะ ส่วน 3G ก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เช่นเดียวกันกับ Edge GPRS แต่ว่า 3G นั้นเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ทำความเร็วได้สูงกว่ามาก แต่ของดีในเมืองไทยมักต้องอาศัยการรอคอยกันสักนิดนะคะ ในขณะที่โลกไปไกลเตรียมอัปเกรดสู่ 4G กันแล้ว เราคนไทยก็หันมาสนใจเทคโนโลยี Wi-Fi ที่พอจะแก้ขัดกันไปก่อนได้ค่ะ ซึ่งคนไทยก็จะได้ใช้ Wi-Fi กันทั่วประเทศในเร็วๆนี้แล้วนะคะ นั่นก็เพราะว่าค่ายมือถือยักษ์ใหญ่หลายค่ายค่ะ ได้จัดทัพกันเพื่อที่จะดันบริการ Wi-Fi ให้ได้ใช้กันทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดสดๆร้อนๆ น้องใหม่ที่กำลังลุย Wi-Fi อย่าง AIS ได้จับมือกับ Tree Broadband ค่ะ เปิดตัวบริการ Wi-Fi by AIS Tree Broadband ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 4 เมกครอบคลุมกว่า 15,000 จุดทั่วประเทศ และจะเพิ่มเป็น 50,000 จุดในสิ้นปีนี้ด้วย ในขณะที่ CAT ก็ทุ่มจัดกว่า 100 ล้านบาท ขยายการให้บริการ Cat Wi-Fi จากที่มีอยู่ 1,000 จุดให้เป็น 20,000 ถึง 35,000 จุดภายในปีนี้ทั่วประเทศ สนองนโยบายบรอดแบนด์แห่งชาติ ปิดท้ายกันด้วย True Move ค่ะ ที่ให้บริการ Wi-Fi 2 เมกที่มีเครือข่ายทั่วกรุงเทพมากที่สุด และก็มีอีกหลายจังหวัดที่ให้บริการรวมกว่า 15,000 จุด ล่าสุดได้ประกาศขยายพื้นที่ให้บริการ Wi-Fi ไปยังจังหวัดอื่นๆเพิ่ม และด้วยความเป็นรองหลังจาก AIS ประเดิมบริการ Wi-Fi 4 เมกทาง True Wi-Fi ก็เลยลุยโต้กลับด้วยการอัพเป็นความเร็วสูงสุดถึง 8 เมกแต่เฉพาะผู้ใช้งานแบบรายเดือนและลูกค้า True Online เท่านั้นนะคะ ในระหว่างที่รอ 3G กันทั้งประเทศ เราคนไทยอาจจะได้ใช้ Wi-Fi แก้ขัดกันไปก่อนค่ะ แต่จะใช้บริการนี้ได้ก็ต้องสำรวจอุปกรณ์ของคุณก่อนนะคะว่ารองรับหรือเปล่า ซึ่งอุปกรณ์พกพาแล้วก็สมาร์ทโฟนในสมัยนี้ก็รองรับกันแทบจะทั้งนั้นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องสมัครการใช้บริการกันก่อน ติดต่อสอบถามจากผู้ให้บริการได้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติม ติดตามอ่านกันต่อได้ค่ะที่เว็บไซต์ของรายการ it24hrs หรือเข้าผ่านทางครอบครัวข่าว .com สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Google Chrome Browser จาก Google